สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้มาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ วันนี้มิ้นท์ค่ะ
ดอนครับผม
ค่ะ แล้ววันนี้เรากำลังไลฟ์อยู่ที่ The Astra Condominium คอนโดหรูจาก Ornsirin
ครับผมต้องบอกเลยนะครับ The Astra Condominium เนี่ยอยู่บนถนนช้างคาน ซึ่งเป็นถนนสาย การค้าหลักของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ ซึ่งตัวตึกเนี่ยตั้งอยู่บนถนนช้างคานเลย และรอบๆตัวอาคารหรือว่ารอบๆตึกระแวกนี้นะครับ เต็มไปด้วยร้านค้าร้านของฝาก ร้านกาแฟรวมถึงธนาคารหลาย ๆ ธนาคารไว้ที่นี่ครับคุณมิ้น รวมถึงนะครับผมยังสามารถเชื่อมต่อไปยังในส่วนของตัวไนท์บาซ่าใช้เวลาเดินทางเพียง 5 นาทีเองครับ รวมถึงสนามบินเชียงใหม่เดินทางไปได้แค่ 10 นาทีเท่านั้นเองครับผม
ค่ะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ
ครับผมต้องบอกเลยนะครับผมว่าวันนี้ดอนและมิ้นนะครับมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าในไลฟ์นี้นะครับเป็นในส่วนของโปรโมชั่นช่วยผ่อนนาน 18 งวดเลยครับผมซึ่งโครงการนะครับจะช่วยคุณลูกค้าผ่อนไปเลยนะครับ 18 งวดโดยไม่ต้องกังวลใจเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเพียงลูกค้านะครับแนะนำเพื่อนญาติหรือว่าคนรู้จักนะครับคุณมิ้นมาชมโครงการแล้วจองที่นี่นะครับผมโครงการยินดีมอบเป็นในส่วนของโปรโมชั่น Friend Get Friend ให้นะครับผมเป็นค่าแนะนำสูงสุดถึง 30,000 บาทด้วยครับ
โอ้โห ค่าแนะนำเยอะมากๆเลยนะคะและเรายังมีโปรโมชั่นค่ะคุณดอน
ครับผม
โปรส่วนลด 150,000 บาทให้กับลูกค้าในวันนี้ด้วยนะคะ
บอกได้เลยนะครับว่าคุ้มมากๆเลยครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมหลังจากไลฟ์นี้นะครับผมเราจะมีการจับแจกในส่วนของตัวเครื่องฟอกอากาศจำนวน1รางวัลด้วยครับคุณมิ้นครับ
ค่ะ ดูกันให้จบไลฟ์นี้เลยนะคะ
ครับผมคุณมิ้นครับสำหรับการเข้าออกหรือว่า Facility หรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ด้านหน้าทางเข้าของเรานะคะ สามารถเข้าออกได้ 3 ช่องทางนะคะ จะมีช่องทางไว้สำหรับ visitor ค่ะ ซึ่ง visitor นะคะจะต้องแลกบัตรทุกครั้งนะคะ
ครับผม
ที่เข้ามาในโครงการค่ะ แล้วก็สำหรับลูกบ้านนะคะ จะเป็นระบบบลูทูธสแกนค่ะ และทั้งโครงการของเรานะคะ จะมีระบบ CCTV ค่ะ คอยจับภาพเกือบทั่วทุกจุดเลยนะคะ อุ่นใจได้เลยค่ะคุณดอน
ครับผมแล้วก็ยังมีทางเดิมที่สามารถเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ใช้รถนะครับผมสามารถเดินแบบได้สะดวกสบายเข้าออกได้เลยใช่ไหมครับคุณมิ้นครับ
ใช่ค่ะ จะเป็น walkway นะคะ ที่จัดไว้ให้สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้รถค่ะ
ครับผมงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวอาคารกันเลยนะครับเชิญเลยครับ ครับและตอนนี้นะครับคุณมิ้นเรากำลังเดินเข้าไปในตัวอาคารกันใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วตรงจุดด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุด drop off นะคะ ที่เอาไว้สำหรับบริการ Grab Car นะคะ รถแดงหรือว่าตุ๊กๆนะคะ ให้ลูกบ้านได้เรียกใช้บริการค่ะ
ครับผมบางทีเนี่ยลูกค้าเรียกบริการสาธารณะนะครับก็สามารถให้มาจอดรับตรงหน้าอาคารตรงจุดนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมตอนนี้นะครับโครงการของเราเนี่ยใส่ใจในส่วนของเรื่องโควิด -19 มากๆเลยจึงได้ตั้งจุดในส่วนของบริการล้างเท้าด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับผมรวมนะครับรวมถึงเนี่ยมีการตรวจวัดอุณหภูมิภายในร่างกายให้ด้วยนะครับ
36.5 นะครับ
ครับผมซึ่งต้องบอกได้เลยนะครับคุณมิ้นว่าของเราเนี่ยใส่ใจในส่วนของเรื่องโควิด -19 มากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะมาโครงการของเราไม่ต้องห่วงค่ะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ครับผมและตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวล็อบบี้ของโครงการนะครับผมซึ่งเข้ามาแล้วจะเจอในส่วนของร้านกาแฟนะครับรวมถึงนะครับจุดพักคอยนะครับให้ลูกค้าเนี่ยไว้สำหรับนัดพบปะกับเพื่อนนะครับแต่ตอนนี้มีโควิด -19 นะครับเลยต้องปิดบริการในส่วนนี้ไปก่อนนะครับคุณมิ้นครับแล้วชั้น2ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับผม
บริเวณชั้น 2 นะคะ ก็จะเป็นโซนของร้านอาหารค่ะ แล้วก็ยังมีco-working space นะคะแล้วก็ห้อง
ครับผม
meeting room และบริเวณที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางนะคะ เราจะมีบริการฟรี Wi-Fi ไว้ให้ตลอดระยะเวลา 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ครับผมและเดี๋ยวดอนกับมิ้นนะครับจะพาทุกท่านนะครับไปชมพื้นที่สีเขียวของโครงการนะครับซึ่งอยู่รอบๆตัวอาคารและด้านบนดาดฟ้าด้วยครับคุณมิ้นครับ
ค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เชิญเลยครับ และเราก็มาอยู่ตรงพื้นที่สีเขียวของโครงการนะครับซึ่งพื้นที่สีเขียวของโครงการเนี่ยจะอยู่รอบๆตัวอาคารนะครับรวมถึงชั้นบนสุดของตัวอาคารด้วยครับคุณมิ้นครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะ walk ไปในส่วนของ ลานอเนกประสงค์ค่ะคุณดอนที่ลูกบ้านนะคะเขาก็จะมาใช้พื้นที่ตรงนี้ไว้คอยเล่นโยคะแล้วก็ออกกำลังกายเบาๆค่ะ
ครับผมซึ่งบอกได้เลยนะครับผมว่ามีน้อยมากที่โครงการในส่วนของตัวคอนโดมิเนียมนะครับผมจะจัดพื้นที่สีเขียวไว้อย่างครบครันแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยไม่ต้องออกไปนอกบ้านเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์เลย ตรงนี้สามารถใช้เป็นพื้นที่ในการแบบออกมาจ็อกกิ้งหรือว่าทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆได้อย่างลงตัวเลยใช่ไหมครับคุณมิ้น
ใช่ค่ะให้สัมผัสกับความเป็นธรรมชาติดื่มด่ำไปเลยค่ะคุณดอน
ครับผมและที่เห็นนะครับจะเป็นในส่วนของลานอเนกประสงค์ของโครงการนะครับผมซึ่งเหมาะมากๆสำหรับลูกค้าที่อยากจะออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์หรือว่าทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับคุณมิ้น
ใช่แล้วค่ะเห็นพื้นที่สีเขียวแบบนี้แล้วรู้สึกว่าโล่งโปร่งมากเลยใช่ไหมคะคุณดอน
ใช่ครับผมรู้สึกร่มรื่นมากๆเลย ใจกลางเมืองเชียงใหม่แต่เงียบสงบแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้เลยนะครับยกเว้นในส่วนของตัว The Astra Condominium นั่นเองครับคุณมิ้นครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมในส่วนของ Facility ค่ะที่อยู่ด้านบนชั้น 16 ของเรานะคะ
ครับผมซึ่ง Facility ที่จะพาไปดูนะครับจะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำรวมถึงฟิตเนสของโครงการ ซึ่งอยู่ชั้นบนสุดของตัวอาคารนะครับผมสามารถ take view เมืองเชียงใหม่ได้อย่างสวยงามเลยครับคุณมิ้นครับ
ใช่ค่ะแบบ 360 องศาเลยนะคะคุณดอน
ใช่ครับผมงั้นเดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Facility กันเลยครับคุณมิ้นตามกันไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในชั้น Main Facility ของเรานะคะซึ่งด้านขวามือก็จะเป็นห้องฟิตเนสนะคะจะเป็น Sky Fitness ที่มีอุปกรณ์เครื่องเล่นครบครันเลยค่ะคุณดอน
ครับผมและด้านซ้ายมือของเรานะครับผมก็จะเป็นสระว่ายน้ำของโครงการนะครับ
ใช่ค่ะสระว่ายน้ำของเรานะคะเป็นแบบ outdoor panoramic view ค่ะซึ่งสามารถเห็นวิวรอบเชียงใหม่ที่มีภูเขาโอบล้อมนะคะแล้วก็สระว่ายน้ำของเรายังมีการจัดแบ่งโซนสระเด็กค่ะแล้วตรงนี้นะคะจะเป็นจุดจากุซซี่นะคะเราสามารถมานั่งให้เจ็ตนวดหลังให้ได้ค่ะ
ถือว่าสะดวกสบายมากๆ แล้วก็ผ่อนคลายมากๆเลยครับคุณมิ้นครับ
และตรงนี้นะคะของเราก็จะมีการจัดวาง daybed ค่ะไว้ให้ลูกบ้านนะคะได้มานั่งพักผ่อนชิลๆหรืออาบแดดกันไปค่ะคุณดอน
ครับผมต้องบอกเลยนะครับผมว่าวิวบนดาดฟ้าที่นี่นะครับผมสามารถมองเห็นภูเขาแล้วก็วิวเมืองได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าวิวแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้เลย ยกเว้น The Astra Condominium เท่านั้นนะครับผม ครับผม The Astra ของเรานะครับอย่างที่บอกครับผมเป็นคอนโดไฮไลท์สูงถึง 16 ชั้นนะครับซึ่งหาไม่ได้แล้วในจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพราะฉะนั้นวิวที่สวยงามแบบนี้มีเฉพาะ The Astra แน่นอนครับผม
ไม่เท่านั้นนะคะเรายังมีสวนด้านบนดาดฟ้าที่ตอนนี้ค่ะเรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปชมด้านบนชั้น 16 กันนะคะ
ใช่ครับผมซึ่งสวนของเราเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลย ก็คืออยู่บนชั้นสูงสุดของตัวอาคาร หรือว่าอยู่ชั้นยอดสุดของตัวอาคารนั่นเองนะครับคุณมิ้นครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ค่ะไปกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ด้านบนชั้นสูงสุดของดาดฟ้านะคะ ที่แวดล้อมไปด้วยพื้นที่สีเขียวค่ะ มีการจัดวาง landscape มีการปลูกต้นไม้ ดอกไม้ แล้วก็มีการจัดวางหญ้าเทียมนะคะ
ครับผมซึ่งสวยมากๆเลยนะครับลูกค้าสามารถขึ้นมาสูดอากาศบริสุทธิ์ด้านในตัวอาคารหรือว่าด้านบนยอดสุดของตัวอาคารได้เลยนะครับบอกได้เลยนะครับว่าไม่มีคอนโดไหนนะครับที่ให้บรรยากาศได้ดีแบบนี้แน่นอนเลยครับผมและที่สำคัญนะครับอย่างที่เคยบอกไปนะครับว่า The Astra ของเราเนี่ยเป็นอาคารสูงที่อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถ take view เมืองเชียงใหม่รวมถึงที่สำคัญนะครับสามารถมองเห็นดอยสุเทพได้อย่างชัดเจนมากๆเลยครับคุณมิ้น
ใช่ค่ะ ในยามที่พระอาทิตย์ตกยามเย็นนะคะโอ้โหคุณดอนแสงจะสวยมากๆเลยค่ะ
ครับผมถือว่าได้บรรยากาศมากๆเลยนะครับคุณมิ้นครับ
แล้วก็สามารถ take view ได้ถึง 360 องศาเลยนะคะ
ครับผมครับคุณมิ้นครับหลังจากที่เราดูในส่วนของตัว Facility หลักของตัวโครงการแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรานะครับจะกลับไปดูในส่วนของตัวห้องตัวอย่างของโครงการรวมถึงห้องที่เราจะเปิดขายในวันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมิ้นจะพาไปดูห้อง one bed ที่มีขนาด 32 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ห้อง one bed ที่มีขนาด 46 ตารางเมตรค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้นะครับผมเรายังมีโปรโมชั่นดีๆหลายๆอย่างมามอบให้กับลูกค้าในไลฟ์ด้วยใช่ไหมครับคุณมิ้นครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามีโปรส่วนลดสูงสุดถึง 150,000 บาทมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ครับผมรวมถึงนะครับโปรโมชั่นนะครับผมช่วยผ่อนนานถึง 18 งวดนะครับผมและในส่วนของโปรโมชั่น Friend Get Friend เพียงคุณลูกค้าแนะนำลูกค้าหรือว่าเพื่อนมาซื้อที่โครงการ The Astra Condominium นะครับคุณจะได้รับในส่วนของค่าแนะนำสูงสุดถึง 30,000 บาทเลยครับคุณมิ้นครับ
โอ้โห ค่าแนะนำเยอะขนาดนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวเรานะครับดอนและมิ้นนะครับจะพาทุกท่านนะครับไปดูในส่วนของห้องตัวอย่างและห้องที่จะขายให้ด้วยนะครับผมตามกันมาเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ครับและตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของตัวห้องแบบ1ห้องนอนขนาด41ตารางเมตรใช่ไหมครับคุณมิ้น
ใช่แล้วค่ะ เป็นห้องตัวอย่างนะคะ ที่ตกแต่งสไตล์ Cozy Green ค่ะคุณดอน
ครับผมตอนเข้ามาเนี่ยมีความรู้สึกว่าแบบห้องเนี่ยกว้างมากๆเลยเพราะว่าโครงการเนี่ยได้เลือกโทนสีที่แบบทำให้ห้องสว่างมากๆเลยครับคุณมิ้น
ใช่ค่ะ สว่างแล้วก็ดูอบอุ่นมากๆเลยนะคะ
ครับผมคุณมิ้นครับแล้ววันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาแนะนำในส่วนของห้องตัวอย่างตัวเนี้ยมีอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างครับ
ค่ะมาดูทางโซนด้านขวามือเลยดีกว่านะคะด้านขวามือของเราค่ะจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะ
ครับผม ครับ
ที่จะมีเซตเคาน์เตอร์ครัวติดตั้งมาให้แบบนี้นะคะ
ครับผมรวมถึงในส่วนของตัวห้องถัดไปล่ะครับหรือว่าโซนถัดไปล่ะครับคุณมิ้น
แล้วก็ โซนถัดไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของ Dining Room ค่ะ ซึ่งจะมาพร้อมกับโต๊ะแล้วก็เซตเก้าอี้2ที่นั่งนะคะ
ครับผม ครับผมรวมถึงนะครับถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ living room นะครับซึ่ง living room ของตัวห้องแบบ1ห้องนอนแบบนี้จะมาพร้อมกับกระจกบานใหญ่ที่สามารถมองออกไปด้านนอกมองเห็นวิวในส่วนของตัวเชียงใหม่แบบพาโนรามาเลยใช่ไหมครับคุณมิ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ คุณดอนลองมาดูในส่วนของห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ
ครับผม
ห้องน้ำนะคะเขาก็จะติดตั้ง rain shower แล้วก็กระจกกั้น tempo มาให้นะคะ แล้วก็ สุขภัณฑ์เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าจาก Kohler ค่ะ
รวมถึงนะครับในส่วนของตัวห้องน้ำเนี่ยสามารถเชื่อมต่อไปยังในส่วนของตัวห้องนอนได้เลยนะครับซึ่งภายในห้องนอนเนี่ยโครงการนะครับ The Astra Condo นะครับได้ใส่ในส่วนของตัว เตียงนอนขนาดใหญ่รวมถึง built-in ในส่วนของตู้เสื้อผ้ามาให้เรียบร้อยใช่ไหมครับคุณมิ้น
ใช่แล้วค่ะคุณดอน
ครับผมอย่างที่บอกนะครับว่าห้องแบบนี้นะครับในสไตล์ Cozy Green นะครับผมถือว่าอยู่อาศัยแล้วสะดวกสบายรวมถึงกว้างขวางแล้วก็ใช้โทนสีที่อบอุ่นมากๆเลยครับคุณมิ้น
ใช่แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวสักครู่นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปชมห้องพร้อมขายของโครงการนะคะ ที่เป็นห้อง one bedroom 32 ตารางเมตร แล้วก็ one bedroom 46 ตารางเมตรค่ะ ตามมาเลยค่ะคุณดอน
ครับไปเลยครับ
ไปกันเลย
ครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของตัวห้องแบบ1ห้องนอนขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่46ตารางเมตรครับคุณมิ้น
ค่ะ แล้วก็ในห้องนี้ค่ะ มีอะไรให้บ้างคะคุณดอน
ครับผมเดี๋ยวดอนจะพาทัวร์ในส่วนของห้องแบบ1ห้องนอนขนาด46ตารางเมตรกันนะครับผมมาพร้อมกับในส่วนของชุดครัวแบบนี้เลยนะครับมีเคาน์เตอร์ครัวพร้อมซิงค์ล้างจานนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของเตาไฟฟ้าพร้อม hood และ built-in ในส่วนของตู้ล็อกเกอร์ด้านบนแบบนี้เลยนะครับรวมถึงนะครับผมโครงการนะครับมอบในส่วนของตัวโต๊ะทานอาหารแบบ2ที่นั่งแบบนี้ให้เลยคุณลูกค้าสามารถรับประทานอาหารภายใต้แสงเทียนภายในห้องได้เลยนะครับรวมถึงในส่วนของตัวโซน Living Room นะครับโครงการมอบในส่วนของตัวโซฟาขนาดใหญ่แบบนี้ให้และในส่วนของตัว Built-in ในส่วนของชั้นวางทีวีรวมถึง Coffee Table ด้วยนะครับอย่างที่บอกครับผม Living Room ตัวนี้เชื่อมต่อกับระเบียงด้านนอกนะครับผมซึ่งระเบียงด้านนอกต้องบอกเลยนะครับผมว่ากว้างมากๆสามารถ take view เมืองเชียงใหม่ได้เลยนะครับผมลอง pan กล้องดูได้เลยนะครับผมว่าวิวแบบนี้หาไม่ได้ในคอนโดที่เชียงใหม่เลยนะครับมีเฉพาะ The Astra Condominium เท่านั้นนะครับรวมถึงนะครับระเบียงตรงนี้สามารถเข้าออกได้2ทางคือทางด้าน Living Room และในส่วนของตัวห้องนอนใหญ่เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวห้องนอนใหญ่ผ่านระเบียงตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับผมและในส่วนของตัวห้องนอนใหญ่ถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าโครงการนะครับผมได้ออกแบบดีไซน์ได้อย่างลงตัวทางพื้นที่ใช้สอยต่างๆและได้มอบในส่วนของเตียงพร้อมฟูกขนาดใหญ่แบบนี้ให้เลยรวมถึงการ built-in หัวเตียงสวยๆแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าลงตัวมากๆเลยและยังมี area ตรงนี้นะครับสามารถวางโต๊ะทำงานได้เลยคือลงตัวมากๆเลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับห้องนี้นะครับผมในส่วนของห้องน้ำของโครงการนะครับผมจะเป็นแบบ sexy bath นะครับผมคือกั้นกระจกแบบนี้แทนการกั้นผนังด้วยปูนนะครับและภายในส่วนของตัวห้องน้ำของโครงการเนี่ยได้มอบในส่วนของตัวอ่างอาบน้ำนะครับผมและ rain shower ให้เลยนะครับผมซึ่งอ่างอาบน้ำและ rain shower เนี่ยแยกสัดส่วนโซนเปียกและโซนแห้งให้ลูกค้าอย่างลงตัวนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมโครงการนะครับได้ออกแบบ walk-in closet ซ่อนไว้ในผนังให้คุณลูกค้าเลยเป็นตู้แบบนี้เลยนะครับผมถือว่าประหยัดพื้นที่ใช้สอยได้มากๆเลยนะครับผมรวมถึงนะครับสุขภัณฑ์ของโครงการนะครับได้เลือกใช้สุขภัณฑ์คุณภาพของโคเลอร์และมาพร้อมกับกระจกบานใหญ่แบบนี้เลยครับผมคุณมิ้น
โอ้โห ห้องกว้างมากๆ แล้วก็ฟังก์ชันดีมากๆเลยค่ะคุณดอน
ใช่ครับคุณมิ้นครับ
คุณดอนมีโปรโมชั่นอะไรให้กับคุณผู้ชมกันบ้างคะ
ครับผมในส่วนของโปรโมชั่นดีๆสำหรับห้องแบบ 46 ตารางเมตรนี้นะครับผมโครงการนะครับยินดีที่จะมอบในส่วนของโปรโมชั่นช่วยผ่อนนานถึง 18 งวดให้กับคุณลูกค้าเลยครับคุณมิ้น
ว้าว
ครับผมถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย 18 เดือนนี้โครงการอาสารับผิดชอบในส่วนของการผ่อนให้เลยครับรวมถึงนะครับผมหากลูกค้านะครับพาเพื่อนคนรู้จักนะครับมาเยี่ยมชมโครงการนะครับแล้วตัดสินใจซื้อที่แอตตาคอนโดมิเนียมนะครับผมโครงการยินดีมอบเป็นโปรโมชั่น Friend Get Friend สูงสุดถึง 30,000 บาทให้คุณลูกค้าอีกครับผม
โอ้โห แล้วก็เรายังมีโปรโมชั่นอะไรอีกนะคะคุณดอน
ครับผมและโครงการ The Astra Condo นะครับผมมีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้านะครับผมเป็นส่วนลดสูงสุดถึง 150,000 บาทเลยครับคุณมิ้น
ให้ส่วนลดเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับผมคุณมิ้นครับอย่างที่บอกครับวันนี้เราไม่ได้มาดูแค่ห้องนี้แค่ห้องเดียวดอนยังมีอีกหนึ่งห้องที่อยากจะนำเสนอคุณลูกค้าซึ่งเป็นในส่วนของตัวห้องแบบ1ห้องนอนเป็นน้องเล็กของที่นี่เลยครับคุณมิ้น
คุณผู้ชมทางบ้านคงอยากจะเห็นห้องน้องเล็กของเราแล้วใช่ไหมคะ งั้นไปดูกันดีกว่าค่ะคุณดอน
ครับตามดอนกับมิ้นมาเลยครับไปเลยครับ
ไปค่ะ ค่ะคุณดอนและหลังจากที่เราได้พาคุณผู้ชมไปชมในห้องที่มีขนาด 41 ตารางเมตรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ วันนี้มิ้นจะแนะนำห้องน้องเล็กอีกหนึ่งห้องของโครงการของเรานะคะ จะเป็นห้อง Type Extra Bed ค่ะ ที่มีขนาด 32 ตารางเมตรค่ะ
ครับผมคุณมิ้นครับขนาด 32 ตารางเมตรเนี่ยโครงการ The Astra Condominium เนี่ยให้อะไรกับลูกค้าบ้างครับ
ค่ะมาดูทางโซนด้านซ้ายมือกันนะคะคุณดอน ด้านซ้ายมือจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวที่มาพร้อมกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ hood แล้วก็ sink ค่ะ แล้วก็จะมีงาน built-in เป็นเคาน์เตอร์ชั้นวางของบิวมาให้แบบนี้เรียบร้อยเลยค่ะ
ครับผมถือว่าในส่วนของโซนครัวนะครับผมโครงการเนี่ยได้ออกแบบอย่างลงตัวแล้วก็ให้อุปกรณ์ในห้องครัวมาอย่างครบครันเลยนะครับคุณมิ้นครับรวมถึงนะครับโซนถัดมานะครับโครงการเนี่ยให้ในส่วนของตัวโซฟาแบบ2ที่นั่งกับลูกค้าด้วยรวมถึง Coffee Table นะครับผมและถัดมาเนี่ยโครงการให้โต๊ะรับประทานอาหารแบบ2ที่นั่งนะครับผมมาอีก1ชุดรวมถึงนะครับผมโซนที่เป็นในส่วนของชั้นวางทีวีนะครับโครงการได้ออกแบบและดีไซน์ built-in มาอย่างสวยงามเลยครับคุณมิ้น
ค่ะและมาดูในส่วนของห้องนอนกันดีกว่านะคะ ห้องนอนนะคะจะ built-in มาพร้อมกับตู้เสื้อผ้านะคะ และ วางเตียงที่มีขนาด King Size และโครงการของเรายังให้ฟูกกับลูกค้าด้วยนะคะคุณดอน
ครับผมรวมถึงนะครับโครงการติดตั้งในส่วนของตัวผ้าม่านกรองแสงให้คุณลูกค้าด้วยและด้านหลังผ้าม่านเนี่ยจะเป็นกระจกบานใหญ่สามารถ take view จังหวัดเชียงใหม่ได้อย่างสบายๆเลยครับคุณมิ้นครับ
เอาละค่ะแล้วก็มาดูในโซนห้องน้ำกันดีกว่านะคะคุณดอน
ครับผม
ห้องน้ำของเรานะคะก็จะแยกพื้นที่เปียกแห้งให้กับลูกค้านะคะแล้วก็ติดตั้ง rain shower ค่ะกระจกกั้น Tempo นะคะแล้วก็มีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า ติดกับกระจกบานใหญ่มาให้แบบนี้เลยแล้วก็ยังมีสุขภัณฑ์ Kohler อีกนะคะ
ครับผมถือว่าลงตัวมากๆเลยนะครับสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมถึง งาน built-in สวยๆแบบนี้คุณมิ้นครับอย่างที่บอกครับผมในส่วนของห้องขนาด32ตารางเมตรนี้คุณมิ้นมีโปรโมชั่นราคาอะไรดีๆให้กับลูกค้าบ้างครับ
แน่นอนค่ะโปรโมชั่นนะคะราคาพิเศษมากๆเลยค่ะเพียง 2.9 ล้านบาทและที่สำคัญยังเป็นยูนิตสุดท้ายอีกนะคะคุณดอน
ถือได้ว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆเลยกับราคาเพียง 2.9 ล้านขนาดห้อง 32 ตารางเมตรรวมถึงเนี่ยโครงการได้ออกแบบ built-in มาอย่างสวยงามและลงตัวมากๆเลยครับคุณมิ้นครับ ครับคุณมิ้นครับถ้าลูกค้าเนี่ยอยากจะจองห้องนี้คุณมิ้นลูกค้าจะต้องทำยังไงบ้างครับผม
วันนี้นะคะจองเพียงแค่
ครับ
999 บาทค่ะถูกมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งสำหรับห้องโปร 2.9 ล้านบาทยูนิตสุดท้ายนะคะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะใครที่กำลังดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ
ครับผมอย่างที่บอกครับ 999 บาทคุณก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้เลยใช่ไหมครับคุณมิ้นครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมคุณมิ้นครับเดี๋ยวเรานะครับจะกลับไปตอบคำถามลูกค้านะครับผมที่ถามมาในไลฟ์นี้ว่าครับผมแล้วก็มาจับแจกรางวัลกันใช่ไหมครับคุณมิ้นครับ
เป็นอะไรนะคะรางวัล
เป็นในส่วนของเครื่องฟอกอากาศภายในห้องครับผม1รางวัลนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ